จากกรณีที่นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจ้าของค่ายเพลงดัง มีประเด็นฉะเดือดกับรุ่นน้องอย่างเก้า เกริกพล นักร้องที่ร่วมฟีเจอริ่งกันในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งออกมาแฉว่าเจนนี่ผิดสัญญาใจ ออกมาแฉว่าไม่แบ่งรายได้ แถมยังชี้แจงเรื่องไม่ค่อยเข้าร่วมงานกับเจนนี่ เพราะรายได้น้อย ไปออกคอนเสิร์ตได้งานละ สามพัน บาท ไปออกรายการได้แค่ ห้าร้อย บาท ค่าแท็กซี่ก็หมดแล้ว และเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ เมื่อมีคนออกมาแหกเรื่องค่ายของเจนนี่อีกครั้ง จากการที่มีคลิปที่คุณแม่และเจนนี่ยึดมือถือของเด็กในค่ายที่มาอยู่ด้วย โดยอ้างว่าเพื่อไม่ให้เด็กเล่นมือถือจนตื่นสาย ซึ่งมีคนมองว่าแบบนี้คือการละเมิดสิทธิ์กันเกินไป หากอยากจะยึดมือถือก็ยึดตอนที่ซ้อมเพลงเพื่อให้เด็กตั้งใจซ้อม ไม่ใช่ยึดมือถือกระทั่งเวลาที่ไม่ใช่เวลาซ้อม หากเด็กต้องการติดต่อครอบครัว ใช้มือถือหาข้อมูลทำการบ้านจะทำอย่างไร นอกจากนี้ยังมีคลิป YouTube ที่วง Butterfly เด็กในค่ายทำอาหารให้ครอบครัวของเจนนี่รับประทาน โดยที่เจนนี่ให้เงินน้องๆไปซื้อของมาทำอาหาร จากนั้นเมื่อทำเสร็จ ครอบครัวของเจนนี่และแฟนของเจนนี่ก็มารับประทาน ส่วนเด็กๆนั้นยืนดู คล้ายกับฉากในละคร รวมไปถึงภาพของเด็กผู้ชายในค่าย สามสี่ คน มาล้างรถให้ที่บ้านเจนนี่ และเจนนี่ก็บอกในคลิปว่าคนล้างรถที่บ้านจากนครสวรรค์คนหนึ่ง
มันบ่อยๆ มันก็สกปรกอีก ผู้หญิงให้โอกาสมากมายเท่าไหร่ เวลาเขาได้เจ๊ก็กลับมาหลายใจอีก เฮ้อล้างรถตากลัว ไม่ไหวเลย พี่เนคะ ขอคำคมหน่อยค่ะ ไม่มีคำคมเหรอคะ ทำไมเหรอ
ผมชอบคลำนมอย่างเดียว
ชอบคำนม อุ้ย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 คนล้างรถที่บ้านค่ะนู่นค่ะ มาจากนครสวรรค์คนหนึ่ง
มาไกลครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร ไปไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวไก่ไง
และสุดท้ายเจนนี่ได้ตอบคำถามใน ติ๊กต็อก เมื่อมีคนถามว่าเจนนี่จ่ายเงินเดือนน้องๆเท่าไหร่ ซึ่งเจนนี่บอกว่าตนไม่ได้จ่ายเงินเดือนเด็กในค่าย เพราะสถานการณ์ไม่ดีไม่มีงาน หากให้เงินเดือนเด็กก็ตายกันพอดี เด็กในค่ายอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่าง ส่วนรายได้นั้นหากเด็กอยากได้ต้องมาช่วยรีวิวสินค้า ไลฟ์ถ่ายคลิป และหากทางค่ายรับงานรีวิวสินค้าให้ก็จะได้เงินไป และอีกช่องทางคือหากมีคอนเสิร์ตจะได้ค่าตัวคืนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท จากการร้องเพลง สามถึงสี่ เพลง พร้อมกับรายได้ที่มาจากยอดวิวใน YouTube แต่ไม่ขอบอกว่าแบ่งเงินให้เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ คิว แอนด์ เอ ข้อที่สองนะคะ ถามกันเข้ามาว่าน้องๆศิลปินในค่ายเนี่ยมีเงินเดือนคนละเท่าไหร่ จะบอกว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีค่ะ คอนเสิร์ตไม่มี ถ้าพี่เจนนี่ให้เงินเดือนทุกคนเนี่ยก็ตายกันพอดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่างนะคะ ถามว่าได้รายได้มาจากไหนก็คือช่วยพี่เจนนี่ถ่ายรีวิวสินค้า ช่วยพี่เจนนี่ไลฟ์สด ช่วยพี่เจนนี่ถ่ายคลิปต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้องๆเนี่ยทางค่ายรับงานรีวิวสินค้าให้เขาก็จะได้เงินไปเป็นของเขานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือถ้าคอนเสิร์ตกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยน้องๆก็จะได้ค่าตัวนะคะ คืนหนึ่งเฉลี่ยคนละประมาณ สามถึงสี่พัน บาทร้องประมาณ สามถึงสี่ เพลงต่อคน แล้วก็ได้ รายได้จากการแบ่งจาก ค่า ยอดวิวจาก YouTube นะคะ นี่ก็แบ่งให้แล้วแต่ว่าเพลงใครได้เท่าไหร่นะคะ ก็มีการแบ่งให้แต่ไม่ต้องถามนะคะ ว่าแบ่งให้เท่าไหร่นี่ขอเป็นความลับนะคะ บ๊ายบาย สบายไหมทุกคน
สบายมากๆครับผม
มันต่อแรก